ขอให้นอนหลับให้สบายสบาย ตื่นมาเวลาไหนก็ขอให้เต็มร้อยไปเลยนะครับ จะได้ไปประกอบสัมมาชีพชอบให้ได้ตามปกติ คนไหนเรียนหนังสือ ก็หลับให้สบาย ตื่นเช้าสมองจะปลอดโปร่งโล่งเหลือที่จะพรรณนานะครับ คนที่จะประกอบสัมมาชีพชอบก็ขอให้ประกอบอาชีพให้ได้ตามปกติ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ขอให้พอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้และเหลือขอเหลือพอนะครับ จะเดินทางไกลๆซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนมืด หรือสว่างทุกรอบที่ล้อหมุนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ำบกและ อากาศก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปนะครับ เอวังก็มีแต่เท่านี้ สาธุอามิน อาเมน โอม และ อมิตพุทธ Thank you very big จบข่าวครับท่าน